ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม โอ้ยวันนี้หาผึ้งยากมากเลยครับผม ไปคลองมา ไม่มีเลยครับบอกคนหาหลายครับ ก็เลยว่าโอ้ ไปหาไกลๆไม่มีครับผม ก็เลยว่าป่าหลังบ้านมีไหมเนาะก็เลยเดินมา หาลองดูครับผม ว่าจะมีไหม หายากมากครับ ช่วงนี้วันนี้ฝนก็เหมือนจะครึ้มเหมือนจะตกด้วยครับ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันครับว่ามีไม่มีครับผม นี่ครับลักษณะป่าครับหลังบ้านครับ นะไปหาแถวคลองเอาจนเหนื่อยครับผม ไม่มี ให้ดูพุ่มดิพุ่มตะครบครับผม ดูจะมีไหม ปีกายเคยได้อยู่ครับก็เลยลองมาดูครับ ว่ามีไหม โอ้ เหมือนมีครับผมเหมือนมีครับ นี่ครับ โอ้ยไปตั้งไกล ไม่เห็น ไม่มี ผลสุดท้าย อยู่หลังบ้านเจ้าของนี่เอง โอ้ หงึดใจหลาย หลังสวยอยู่ครับน้ำพอเต็งๆอยู่ครับแต่ว่า เป็นต้นตะครบนี่แหละครับผมเป็นหนามเชิงหนามครับผม ใช้เวลานิดหน่อยครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวจัดกันเลยครับ ผึ้งดุมากเลยครับผม ยังไม่ถึงเลย เลื้อยตั้งไกลครับผม ถึงย่อยลงมาใส่ครับ จุดควันขมนิดนึงครับผม ควันก็ไม่ถึง <laughs> ไงนี่ โอ้มันยาวได้ไหมนี่นะ เดี๋ยว แป๊บนึงครับผม จะได้ไม่ได้ครับ ส <laughs> รุปเมื่อกี้เอาไม่ได้ครับ น้ำมาพูดครับ น้ำมาพูดเอาไม่ได้ก็เลยลอง เข้ามาดูเจออีกรังนึงครับนี่อยู่ในกอไผ่นะครับผม โอ้นี่เห็นไหม โอ้ยหายากเลย นะครับเป็นลายนะครับผม มองไม่เห็นครับผม ผมลงทางเข้าไปครับผม ไม่มีแต่จากยากเลยวันนี้แต่ว่ารังนี้ก็น่าจะเอาได้อยู่ครับผม รังนั้นฝากไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ เขาเรียกว่าอะไร เอาบันไดมาเอาคือขึ้นเอาครับผมน่าจะถึงครับ ขึ้นไม่กี่ด้วย ได้เลือดเลยครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวลุยกัน ทางแป๊บนึงครับผม อยู่ลึกมากเลยครับ ครับทางเรียบร้อยครับลุ้นคนกันเลยครับ โอ้คงยังไม่เห็นนะครับ ว่า สุดยอดเลยครับมองไม่เห็นเลยครับ ถึงมีออกมากวนครับผม ผมตัดคอแล้วแหละเดี๋ยวผมจะ ลองดึงออกมาครับมันจะเป็นยังไงครับผม ผมจะโดนอะไรไหม โอ้ยรัง ดึงมาได้ไหมเนี่ย อึ๊บ อึ๊บโอ้ย ไม่ลงเลย เจอแหละ น้ำหวาน โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ยังไงนี่ ถูกผมก็ตก ผมจะเอาง่ายๆเห็นได้ ไม่ง่ายครับ ทิศข้างในหวานแตกหมด ดู ลองทุกที่ครับ โอ้ย เอาไม่ได้ครับ โอ้ย โดนครับที่แรกนึกว่าจะเอาไม่ได้ครับ ตัดสินใจกระชากออกมาครับ โดนหนึ่งครับเกี่ยวก่อน โอ้อะไรติดอยู่เลยเกี่ยวอะไรก่อน นี่ครับ โอ้ย น้ำดีมากเลยครับ เสียดายมากเลยครับรังนี้ ไม่น้ำก็ย่อย อีข้าวนี่ เดี๋ยวเคลียร์น้ำแป๊บนึงครับ ครับ มาน้ำอย่างดีเลยครับผม เสียดายครับผมดูไหลใส่รังหมดเลย รังก็สวยครับ ดูน้ำฝั่งนี้ดู ได้ ครึ่งเดียวครับ ย่อยใหญ่แล้วครับผม โอ้เดี๋ยวแต่งใส่ตะกร้าครับรีบกลับบ้านครับอยู่หลังบ้านครับผม ครับรังนี้ก็ได้มาแล้วครับ ตัดสินใจครับเดินกลับบ้านเลยครับผม <laughs> เอาไปเก็บครับ มันหวานมันไหลปวด เห็นสองลัง มีแต่แจกๆดียังเอาได้ หน่อยนึงครับผมลังนี้โอเคอยู่ พอได้เล่มครับผม น้ำหวานที่ได้สะสมไปเรื่อยเนาะ แม้ทำไม่แตกนะหัวน้ำหวานหลังนี้นะ สุดยอดเลยแหละ ไปบ้านครับ นะครับถึงบ้านแล้วครับผม แต่ตัดแต่งนิดนึงครับ กิ่งไม้ไผ่ จะเข้าไปอยู่ให้ลึกเข้าไป โล่งๆก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวง่ายๆนะ <laughs> ตัดรังครับ ตัดรัง นี่ครับ ถ้าไม่แตกเนาะ ดูหัวน้ำหวานฝั่งนี้ดูเต็มเปี้ยเลยครับผม เสียดายมากเลยครับแต่ว่าโอเคยังได้ครับ เอาใส่ถุงไว้ครับ ครับผม เดี๋ยว วางก็มาคั่นครับผม วางแล้วก็มาคั่น เก็บไปก่อน ไปถังไว้ครับ นี่ครับรัง ครับวันนี้ก็ ร้อนครับหาไม่ได้ครับ เห็นสองรังเอาได้รังนึง นี่รังนี่ก็เอายากครับโดนอีกแม่นึงตรงข้อมือนี่แหละครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผม เซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยนะครับผมอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ